สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ดวงเปิดหลังปิดตาย สามราศีนี้ เป๋าตังรอรวย คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงค่ะ ว่าเดือนมีนาคมนี้นะคะ มีถึงสามราศีด้วยกันที่ดวงปังมากๆ มีเกณฑ์ได้รับทรัพย์รับโชคกับเขาด้วยล่ะค่ะ ก่อนอื่น ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมส่ง Super Thanks มาให้นะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงเลยค่ะ สำหรับสามราศีที่เรียกได้ว่าปังมากๆ มีเกณฑ์ได้รับทรัพย์รับโชค ทั้งจากการทำงาน จากเสน่หา เมตตามหานิยม เรียกได้ว่าเป็นดวงเรียกทรัพย์ ชะตาต้องเงินนะคะ เป็น ราศีที่เตรียมปังโชคลาภมีเข้ามาพร้อม และก็จะนำพาเงินทองก้อนโตมาให้ด้วยค่ะ ว่าแต่จะเป็นราศีไหนบ้าง มาร่วมลุ้นกันได้เลยที่ในคลิปนี้นะคะ เอาละค่ะไม่รอช้าเรามาเริ่มกันเลยที่ราศีแรกก็คือ ท่านที่เกิดในราศีพฤษภค่ะ ชาวราศีพฤษภหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายนนะคะ ดวงโชคลาภของชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนมีนาคมนี้ ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดี การเงินดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด มีเกณฑ์ได้รับโชคลาภก้อนโตก้อนใหญ่ มีโอกาสได้เงินจากการเล่นหุ้นอีกด้วยนะคะ หากใครที่เล่นหุ้นแล้วก็รวยแน่นอนค่ะ มาต่อกันที่ราศีที่สองเลยนะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีพิจิก หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมค่ะ ดวงโชคลาภของชาวราศีพิจิกในเดือนมีนาคมนี้ ถือว่าเป็นช่วงที่การเงินขยับตัวดีขึ้นมากๆนะคะ มีเกณฑ์จะได้โชคแบบไม่ทันตั้งตัว สิ่งรอบตัวภายในบ้านจะให้โชค แก่คนใกล้ตัว จะนำพามาแต่สิ่งดีๆด้วยล่ะค่ะ และแล้วก็มาส่งท้ายกันที่ราศีที่สามนะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีสิงห์ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึงวันที่ สิบหก กันยายนค่ะ ดวงโชคลาภจัดหนักจัดเต็ม มีเกณฑ์ได้รับโชคลาภจากทางไกล อาจจะเป็นงานที่ติดต่อมาจากทางไกล หรือรวมไปถึงคนไกลให้โชค ใครที่อยู่คนละที่กับแฟน ไม่แน่ว่าคนที่จะให้โชค อาจจะเป็นแฟนของท่านชาวราศีสิงห์ก็ได้นะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงสามราศีที่มีเกณฑ์ ดวงเปิดหลังปิดตายมานานนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ